หลังจากเสธ.หนั่นพลตรีสนั่นขจรประสาทประธานที่ปรึกษาพรรคชาติไทยพัฒนาเปิดบ้านสนามบินน้ำที่นนทบุรีเมื่อวานนี้ แล้วก็ประกาศว่าจะวางมือทางการเมือง หลังจากที่อยู่ในวงการการเมืองเนี่ยเกือบ สามสิบ ปี แล้วก็พูดถึงแนวทางการปรองดอง ทำให้เกิดปฏิกิริยาในวันนี้ ซึ่งทั้งฝ่ายทั้งรัฐบาลและฝ่ายค้านก็ มาแบ่งรับแบ่งสู้พอสมควรอยากคุยกับคุณไพศาลสังโวลีบรรณาธิการข่าวเนชั่นสุดสัปดาห์ช่วยวิเคราะห์ช่วยมองประเด็น ในวันนี้
ผมว่า ท่านพลตรีสนั่นเองท่านก็ลงอย่าง ถึงเวลานะครับ
ครับ
ลงลงอย่างสง่างามของท่านอยู่เหมือนกัน
อืม
เพียงแต่เสียดายอย่างเดียวที่ ที่ท่าน วาดหวังเอาไว้ว่า จะให้สง่างามกว่านี้ก็คือต้องทำเรื่อง
ปรองดอง
ปรองดองทางการเมืองให้สำเร็จ
อืม
แต่ว่า ถึงที่สุดแล้วก็ต้องตัดสินใจก่อนที่จะถึงวันนั้นนะฮะครับ
ครับเพราะว่า คือลูกชายท่านก็ได้เป็นรัฐมนตรีรัฐมนตรีช่วยพาณิชย์ในรัฐบาลยิ่งลักษณ์ด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ครับ อีกอย่างก็คือท่านสามารถที่จะ ส่งไม้ต่อให้กับลูกชาย
ครับ
ซึ่ง ถือว่าก้าวเข้ามาสู่เส้นทางการเมืองอย่าง ชัดเจนแล้วนะครับ
ครับครับแต่ว่าพอเสธ.หนั่นพูดแบบนี้เนี่ย ก็ปฏิกิริยาจากฝ่ายรัฐบาลโดยเฉพาะ ท่านรองนายกร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงก็พูดวันนี้เหมือนกันพูดติดตลกด้วยซ้ำไปว่า เสธ.หนั่นทำแบบนี้เนี่ย ไอประกาศวางวางมือทางการเมืองเนี่ยจะวางมือหรือวางแก้วกันแน่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ผมว่า ท่านคงวางจริงๆนะฮะถ้าถึงขั้นประกาศ แถลงข่าวที่บ้านขนาดนั้นนะฮะ
ครับ
คงไม่ใช่เรื่องเอ่ออย่างที่ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมพูดนะฮะ
ครับ
สำหรับร้อยตำรวจเอกเฉลิมก็อาจจะพูดติดตลกพูดอะไรทำนองนี้ออกมา
อืม คือเหมือนแก้เกี่ยวกันเกี่ยวกับ
ก็เป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องปกติวิสัยที่ท่านพูดอยู่แล้วนะครับแต่ว่า
อืม
เอ่อ ถ้ามองดูให้ดีเนี่ยนะครับมันมีประเด็นที่ ก่อนที่ท่าน จะลงจากการเมืองท่านก็ทิ้งเอาไว้ให้น่าคิดอยู่หลายประเด็นนะฮะ
ครับ
ที่ที่ที่ สามารถมองได้อย่างประเด็นเรื่อง อ่า ที่ติงเตือน อ่าร้อยตำรวจเอกเฉลิมนะครับเรื่อง
ก็เรื่อง
ยาด่วนที่จะเสนอกฎหมายปรองดองหรือกฎหมายอะไรก่อนที่จะ มีการได้ผลสรุปจากคณะกรรมการหลายคณะที่ศึกษาเรื่องนี้
ครับ
นี่อันนี้ก็เป็นอีก
ประเด็นถัดมาเนี่ยสื่อก็ไปถาม ท่านนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรเหมือนกันว่าคุณยิ่งลักษณ์นายกรัฐมนตรีก็บอกว่าที่แนวทางการปรองดองในรัฐบาลไม่สำเร็จเนี่ยเพราะว่า ในทุกภาคส่วนของสังคมหรือในนักการเมืองเองก็พูดแต่เรื่องคุณทักษิณ ไม่รู้จบนะครับ เรื่องจะกลับบ้านไม่กลับบ้านอะไรเงี้ยทำให้เรื่องเหล่านี้มันไม่ไปถึงไหน
คือผมคิดว่าเรื่องปรองดองเนี่ยไม่ใช่เรื่อง ง่ายนะครับ เป็นเรื่องยากมาก
ครับ
เพราะว่าตราบใดที่ หลายๆส่วนยัง ยังอยู่ในลักษณะนี้นะฮะ เพราะว่า ต้องเข้าใจว่า เรื่องนี้เนี่ยมันถูกปมผูกปมเอาไว้ค่อนข้าง แน่นในหลายๆปมนะครับ
ครับ
ปมแต่ละปมที่ผูกขึ้นมาเนี่ย ล้วนแต่เป็นปมที่มัน มันเป็นโซ่ที่ร้อยรัดกันอยู่นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้น เรื่องนี้เป็นเรื่องยากครับ
ครับครับแต่ว่า ในมุมของฝ่ายค้านอย่างคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็มองว่าคือเสธ.หนั่นเนี่ย ที่ประกาศวางมือการเมืองคงคงเพราะเบื่อหน่ายสับสนเกี่ยวกับรัฐบาลในแนวทาง ปรองดองเนี่ยมันไม่ชัดเจนคือไม่ทำตามหลักนิติรัฐแต่ไปทำตามหลักฝ่ายนั้นฝ่ายนี้อะไรมันเลยไม่ไปถึงไหนการปรองดอง
ก็เป็นนั่นก็เป็นมุมมุมมุมมองอีกมุมหนึ่งนะครับ
มองยังไง
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะอย่างไรเนี่ยต้องเสท่านคงต้องเป็นคนอธิบายเองเรื่องเรื่องนี้
ครับ ครับซึ่งเสธ.หนั่นในวันนี้ก็ หลังจากหลายปีที่ท่าน พูดเปรยมาหลายครั้งว่าจะวางมือวางมือวันนี้ก็เป็นอีกครั้งที่ท่านประกาศชัดเจนเปิดบ้าน
ครับ
ก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าเสธ.หนั่นประกาศวางมือแล้วเนี่ย จะ แต่ก็ยากนะครับวงการการเมืองก็ต้องพูดถึงท่านอยู่ดีเพราะท่านก็เป็นผู้มั่งมีในใน
ครับ
พิจิตรอยู่ในภาคโซนภาคกลางนะครับฐานเอ่อเขตพื้นที่การเมืองในโซนภาคกลางครับวันนี้นี่
ใช่ใช่ คิดว่าคงไม่ไม่ได้อยู่ ห่างจากการเมืองเท่าไหร่นะครับ
ครับครับจับประเด็นร้อนจากเนชั่นสุดสัปดาห์วันนี้ครับ